เรื่องการที่ ฝ่ายกัมพูชาเชิญทูตทหารไปในพื้นที่เป็นสิทธิ์ของเขานะครับ เพราะนั้นเรากังวลไหมเราไม่กังวลนะครับเพราะว่า ผมเป็นเขาผมจะกังวลมากกว่าเพราะว่าเขาเป็นคนละเมิด การ ข้อตกลงหยุดยิงนะครับเพราะฉะนั้น ถ้าผู้ไป observe เขาละเอียดจริงเขาคงเห็นความข้อเท็จจริงนะครับ อย่างไรก็ดี ผมก็ขอเรียนว่าทางกระทรวงกลาโหมของเราเนี่ยก็ กำลังประสานกับส่วนราชการที่เกี่ยวข้องแล้วก็จะนำผู้ช่วยทูตทหารลงพื้นที่ในส่วนของเราเหมือนกัน ทำไมถึงเราถึงลงช้าก็ ง่ายๆเลยครับเพราะว่าเราคาดไม่ได้ว่าฝ่ายนั้นเขาจะละเมิดอีกเมื่อไหร่และเกิด มันก็เกี่ยวข้องกับความปลอดภัยของคณะผู้ช่วยทูตทหารที่เราจะพาลงไปถูกไหมครับอันนี้ก็เลย นำมาซึ่งการคิดคำนวณให้ถี่ถ้วนว่าเราจะพาคณะ ผู้ช่วยทูตลงไปเมื่อไหร่แต่ผมยืนยันว่าจะมีการพาลงไปภายในอาทิตย์นี้นะครับคาดว่าจะเป็นวันศุกร์นี้ รวมถึงสื่อมวลชนด้วยนะครับ ก็คิดว่า ก็จะได้ไปเห็นสถานที่จะได้ไปเห็นข้อเท็จจริง on the ground นะครับไม่ว่าจะเป็นข้อมูลเท็จต่างๆแล้วก็น่าจะได้เห็นพื้นที่ที่เกี่ยวกับ การทำร้ายประชาชนที่ไม่ใช่ทหารนะฮะ ก็น่าจะเป็น proof น่าจะเป็นหลักฐานให้กับผู้ช่วยทูตทหารต่างๆที่โดยเฉพาะยิ่งกลุ่มที่เป็น observers นะครับกลุ่มอาเซียนโดยเฉพาะยิ่งประเทศมาเลเซียสหรัฐจีน ซึ่งประเทศเหล่านี้ก็ได้รับเชิญไปหมดแล้วนะครับเราก็คิดว่า อันนี้เป็นเรื่องของ ไม่ใช่เรื่องของสปีดอย่างเดียวแต่เป็นเรื่องของความมั่นใจในความปลอดภัยของพวกเขานะครับ